สวัสดีค่ะ วันนี้เข็มกับบิวจะมาสอนทำคลิปทำเห็ดโคนเล็กนะคะ ครั้งแรกนะคะทำยังไงมาดูกันเลยนะ มีกากน้ำตาลยูเรียและรำข้าวตามที่ขึ้นไว้ให้เลยนะคะ อย่าลืมคนให้เข้ากันนะ พยายามคนเลยนะคะ เดี๋ยวตัวกากน้ำตาลเนี่ยจะเกาะตัวเป็นก้อนนะคะ มันจะเหนียวเป็นก้อนนะ ต้องรีบคนแบบนี้นะคะ จริงๆขั้นตอนนี้จะไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่าตัวกากน้ำตาลของเราเนี่ย ตอนนี้หน้าหนาวเนาะ มันจะติดที่ขวดนะคะ เข็มขออนุญาตต้มนะคะ ต้มน้ำแล้วเทใส่ขวดนะ เขย่าเขย่านะคะ
มาทำไม ไปแล้วเหรอ
พอน้ำร้อนร้อนได้ที่แล้วนะคะ ค่อยๆเทใส่ขวดแบบนี้เลยนะคะ ระวังมือกันด้วยนะ น้ำร้อนนิดนึงนะคะ ทำให้กากน้ำตาลละลายแล้วเอาไปเทใส่ฟางที่เราเตรียมไว้นะคะ
เดี๋ยว มันคืออะไร
พอเราผสมส่วนผสมให้เข้ากันแบบนี้นะคะ ต้องรอให้ตัวฟางเนี่ยอยู่ในน้ำเนี่ยแช่ไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ให้ส่วนผสมที่ผสมไว้เข้ากันให้เรียบร้อยนะคะ 1 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แล้วเอาขึ้นมาได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้เข็มกับบิวนะคะ ตัวนี้จะใช้เป็นผ้าที่พ่อเคยเอามาคลุมข้าวตอนที่เกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ ใช้เป็นอุปกรณ์ที่มีอยู่แล้วนะคะ จะไม่ใช้เงินมากเนาะ อันนี้คือการเตรียมไว้นะ เดี๋ยวจะติดกาวนะคะ ตัวนี้เขาจะแบ่งเป็นผ้า2ชิ้นนะคะ เข็มกับบิวจะเอากาวมาติดทำให้เป็นผ้าชิ้นเดียวเพื่อใช้คลุมโครงนะคะ มาค่ะ ครบ 1 ชั่วโมงแล้วบิวจะเอาฟางออกแล้วนะคะ อันนี้เอาขึ้นไว้นะคะ ตากไว้นะ ก่อนที่จะเอาอีกก้อนหนึ่งลงมานะคะ แช่ในน้ำเดิมเลยนะคะ เพราะเราผสมไว้แล้วนะ ตัวฟางจะไม่ได้ดูดน้ำมากนะคะ หลังจากที่เอาก้อนแรกขึ้นนะคะ เข็มกับบิวก็เอาก้อนที่ 2 ลงเลยนะคะ แช่ไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ ก้อนหนึ่ง 1 ชั่วโมง ก้อนหนึ่ง 1 ชั่วโมง ทั้งหมด 2 ก้อนนะคะแล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาติดตามกันต่อ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เชื้อเห็ดที่มีนะคะ เป็นเชื้อเห็ดอัดถุงนะคะ เชื้อเห็ดยังไม่ลงเป็นก้อนดีนะคะ ต้องรอให้ลงทั้งก้อนก่อน ถึงจะเอามาทำได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาติดตามกันต่อ เดี๋ยววันนี้ยังไงไปก่อนนะคะ
ตื่นแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูเห็ดที่ทำไว้เมื่อวาน ฟาง ฟาง
ตัวนี้จะเป็นฟางที่เข็มกับบิวนะคะ เตรียมไว้เมื่อวานนะคะ ผสมส่วนผสมเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ใช้ฟาง 2 ก้อนนะคะ แต่ว่าจะใช้หมดไม่หมดนี่อยู่ที่เรานะคะ หากเราใช้มากก็จะหมดเร็วนะคะ ถึงขั้นตอนการติดกาวแล้วนะ อันนี้บิวเป็นคนติดกาวนะคะ เข็มช่วยติดนะ แล้วก็จะมีเจ้าตัวแสบมานั่งให้กำลังใจทุกคลิปเลยค่ะ
เราจะมาอัดฟางกันแล้วนะจ๊ะ อัดยังไงวะบิว นี่จะเป็นเชื้อเห็ดจ้ะ บิวเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ เห็ดโคนน้อย ประมาณ 30 ก้อน ไหนเขาให้ทำยังไง กินไม่ได้ป้าน อันนี้เป็นหัวเชื้อเห็ด ป้าน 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 ไม่เอา ไม่เอา
ฉีกเชื้อเห็ดนะคะ ออกให้เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องค่อยๆกระจายเขาบนตัวฟางที่เราจะทำนะคะ เราต้องฉีกออกแบบนี้และผสมรำเข้าไปนะ
เราทำทีละก้อนดีกว่ามันเต็มแล้วเอาไว้ก่อนเนาะไว้ก่อน มันเต็มแล้ว
หัวเชื้อเห็ดบางอันเห็ดงอกไปแล้วก็มีนะฮะ ดูดิ อันนี้เป็นต้นอ่อนมัน อันนี้คือเชื้อเห็ดมันเดินไปเยอะมากเลยเนาะ ปกติเขาปลูกเห็ดเขาปลูกหน้าร้อนนะ <laughs> เพราะว่าถ้ามันหนาวอย่างนี้เห็ด โอกาสที่มันจะเกิดมันมีน้อย แต่เนี่ยดูดิ กินได้ไหมเนี่ย กินไม่ได้
ขั้นตอนนี้นะคะ บิวจะผสมรำเข้าไปนะคะ เห็ด1ก้อนนะคะ บิวจะผสมรำ3กำมือนะคะ
โอ้เขาทำบล็อกนั่นนี่
เนี่ย
ยะสวัสดีนี่หวะ
ลาดหน่อยสิ
เออ <laughs> พ่อจนว่าเอามึงจิทำบล็อกได้ไง
ลาดหน่อยสิ
เออ
อันนี้เราจะทำการอัดฟางก่อนนะคะ ประมาณว่าเอาเห็ดไว้ตรงกลางเนาะ เอาเชื้อเห็ดไว้ตรงกลางแล้วก็อัดฟาง
จะไว้ตรงกลางเอา
หลายชั้นปะ
จะทำให้
อันนี้คือบิวทำ5ชั้นนะคะ
อุ้ยลืมเอาฟางวางข้างล่าง
มันต้องมัดใช่ไหม
ชั้นที่สองจะโรยข้าง
ชั้นที่2โรยข้างนะคะ ชั้นแรกจะโรยประมาณตรงกลางเนาะ มันจะได้แตกออกใช่ปะ
ใช่ เดี๋ยวทุบเปียกก่อน
ตัวนี้เป็นโครงโรงเห็ดไม้ไผ่นะคะ บิวเป็นคนตัดนะ ตัดแล้วก็ทำกับเข็ม2คนนะคะ ช่วยกันทำนะคะ ตัวนี้ก็ทำกระทัดรัดนิดนึงเนาะ เพราะว่าหัดทำเป็นครั้งแรก เดี๋ยวเรามาลองดูกันค่ะ ว่ามันจะโอเคไหม
เชื้อเห็ด 30 ก้อนนะคะ แต่ว่าใช้เชื้อเห็ดต่อก้อนฟางหนึ่งใช้เยอะหน่อย ก็ได้ทั้งหมดกี่ก้อนนะบิว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 บิวบอกว่าใช้เวลา 3 วัน ไม่ต้องเปิดนะคะ คลุมผ้าทิ้งไว้เลย 3 วัน หลังจากที่รดน้ำ
ในคลิปนะคะจะเห็นบิวคลุมผ้านะ เราพยายามอย่าให้ลมเข้านะคะ ปิดให้มิดชิดเลย แล้วก็ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 3 วัน แล้วเราค่อยมาดูกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเข็มกับบิวขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะ อีก 3 วันมาติดตามกันดูนะคะ ขอบคุณที่ดูกันนะ ขอบคุณค่ะ